ดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิก
สามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน แล้วเราจะมีละครใหม่ๆมาให้ดูมากกว่าใครๆ วิธีการสมัครก็ง่ายๆนะครับ แค่กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่คำอธิบายใต้คลิปสำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องของพี่ชายเสี่ยวอูที่มาจากโลกอื่น พร้อมกับพลังพิเศษและความสามารถในการกลืนกินวงแหวนวิญญาณ เรื่องราวจะเริ่มต้นตั้งแต่แม่เสี่ยวอูยังไม่ตาย มาดูกันว่าพี่ชายเสี่ยวอูจะทรงพลังแค่ไหนและเมื่อเจอกับถังซานเรื่องราวจะเป็นยังไง มาติดตามกันได้นะครับสำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลง 3 ช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงเช้า 8 นาฬิกา ช่วงเที่ยง 12 นาฬิกา 15 นาทีและช่วงเย็น 18 นาฬิกานะครับ สำหรับวันอาทิตย์กับวันจันทร์ เราจะลง 2 ช่วงเวลาเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือตอนเช้า 8 นาฬิกา ตอนเที่ยง 12 นาฬิกา 15 นาทีเรามารับชมตอนต่อไปกันเลยนะครับ อาณาจักรเทพงั้นเหรอ เสี่ยวจูพูดอย่างไม่ใส่ใจ ใช่ ต่อให้เจ้าไม่ต้องการ อาณาจักรเทพก็จะมาฆ่าเจ้า ถ้าพวกเขารู้จักครอบครัวและเพื่อนของเจ้า พวกเขาก็จะต้องฆ่าพวกเขาแน่ๆ ถ้าเจ้าออกไปข้างนอกในตอนนี้ พวกมันก็จะมาทำร้ายครอบครัวและเพื่อนๆของเจ้า เจ้าอยากจะเห็นเรื่องแบบนี้งั้นเหรอ เสี่ยวจูพูด เสี่ยวจูมองไปที่กูเย่นาและถามอย่างจริงจังว่า เจ้ารู้ไหมว่าพ่อแม่ของข้าเป็นใคร กูเย่นามองไปที่เสี่ยวจูอย่างจริงจังและกล่าวว่า ข้ารู้จักแม่ของเจ้า แม่ของเจ้า เป็นเทพธิดาดอกไม้ เป็นเทพระดับหนึ่ง เทพธิดาดอกไม้งั้นเหรอ หัวใจของเสี่ยวจูตกตะลึง หลังจากผ่านไปนานหลายปีในที่สุด เขาก็ได้รู้ตัวตนของแม่ของเขาแล้ว แล้วพ่อของข้าล่ะ เสี่ยวจูถามอย่างรวดเร็ว กูเย่นาส่ายหัวและพูดว่าข้าไม่รู้ เจ้าเป็นลูกของเทพธิดาดอกไม้ ในตอนนั้น เทพธิดาดอกไม้และคนอื่นๆ ในอาณาจักรเทพได้ติดตามคณะกรรมการอาณาจักรเทพเพื่อปราบปรามเทพปีศาจ ขณะที่เทพปีศาจกำลังจะถูกผนึก เขาก็ได้ฝังพลังไว้ในร่างของเทพธิดาดอกไม้ที่กำลังตั้งครรภ์ เพราะมันเป็นเมล็ดพันธุ์ปีศาจที่เขาปลูกอย่างเงียบๆ จึงไม่มีใครรู้ในตอนแรก ต่อมาหลังจากที่เทพปีศาจถูกผนึกแล้วแม่ของเจ้าก็ได้ให้กำเนิดเจ้า ในวันที่เจ้าเกิดพลังปีศาจก็พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า และผู้คนในคณะกรรมการอาณาจักรเทพ ทุกคนก็รู้ว่าแม่ของเจ้ากำลังตั้งครรภ์เมล็ดพันธุ์ปีศาจดังนั้น ผู้คนจากคณะกรรมการอาณาจักรเทพจึงเริ่มที่จะไล่ตามล่าเจ้า แม่ของเจ้าพาเจ้าไปทุกที่เพื่อหลบหนีสุดท้าย เธอก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องหนีไปที่ทวีปโต้หลัว เธอต้องการมาที่นี่และปล่อยให้ข้าปกป้องเจ้าแต่ก่อนที่เธอจะมาถึง ผู้คนในคณะกรรมการอาณาจักรเทพก็ได้ตามเธอมาและในที่สุด เธอก็ยอมสละชีวิตและส่งเจ้ามายังป่าใหญ่ชิงโตแห่งนี้ เจ้าหมายความว่าคนที่ฆ่าแม่ของข้ามาจากคณะกรรมการอาณาจักรเทพใช่หรือไม่ ทันใดนั้นรัศมีแห่งการสังหารก็ระเบิดออกมาจากบนร่างของเสี่ยวโจและพลังปีศาจอันไม่มีที่สิ้นสุดก็ระเบิดออกมาทันที เขาคิดจะแก้แค้นมาหลายปีแล้ววันนี้ ในที่สุดเขาก็รู้ว่าศัตรูของเขาคือคณะกรรมการอาณาจักรเทพ และคณะกรรมการอาณาจักรเทพ คือองค์กรสูงสุดในอาณาจักรเทพซึ่งหมายความว่าศัตรูของเขาก็คือทั้งอาณาจักรเทพ ใช่เจ้าพูดถูกแล้วเทพเจ้าเหล่านั้น พูดถึงความเป็นกฎระเบียบ ความเท่าเทียมและความเป็นมนุษย์ แต่พวกเขาล่ะ พวกเขาไม่ยอมปล่อยแม้แต่เด็กที่เพิ่งจะเกิดใหม่อูเยนาพูด ความขุ่นเคืองที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนปรากฏขึ้น ในใจของเซียวจูอย่างกระทันหัน เขาจ้องมองกูเยนาและถามว่าทำไม ทำไมต้องเป็นข้า ทำไมเขาถึงเลือกข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ปีศาจ กูเยนาพูดอย่างไม่ใส่ใจว่า นั่นคือทางเลือกของเทพปีศาจ ทันใดนั้นหัวใจของเซียวจูก็เต็มไปด้วยความเกลียดชัง เทพปีศาจงั้นเหรอ ฮ่าฮ่า เทพปีศาจ ถ้าไม่ใช่เทพปีศาจแล้วข้าจะเป็นเมล็ดพันธุ์ปีศาจได้อย่างไร ถ้าหากข้าไม่ใช่เมล็ดพันธุ์ปีศาจ ข้าจะถูกไล่ล่าโดยผู้คนจากคณะกรรมการเทพได้อย่างไรดังนั้น ไม่ว่าจะเป็นเทพปีศาจหรือคณะกรรมการแดนเทพ พวกเขาก็คือศัตรูของข้า ทันใดนั้นพลังงานสีดำอันไม่มีที่สิ้นสุดก็ระเบิดออกมา หูเยนาไม่สะทกสะท้านบนใบหน้าของเธอและพูดอย่างเฉยเมยว่า เทพปีศาจกำลังทำสิ่งที่ยุติธรรม เขาต้องการล้มล้างอำนาจของคณะกรรมการอาณาจักรเทพ ดังนั้นเขาจึงเลือกที่จะทำเช่นนี้ ฮ่าฮ่า ช่างหัวความชอบธรรมเถอะ เพราะความชอบธรรมของเขา แม่ของข้าจึงถูกฆ่าตายทั้งเป็น เพราะความชอบธรรมของเขา ข้าจึงถูกไล่ล่าโดยอาณาจักรเทพทั้งหมด ในท้ายที่สุด ข้าเป็นเพียงเมล็ดพันธุ์ปีศาจเมล็ดพันธุ์ของเขา ข้าจะคืนความแข็งแกร่งทั้งหมดของข้าให้กับเขางั้นเหรอ ฮ่าฮ่า เหตุผลนั้นเป็นไปไม่ได้ ข้าเซียวโจ ไม่อยากจะเป็นเบี้ยของใคร และข้าจะไม่ยอมให้ใครมาไล่ล่าข้าเช่นกัน เซียวจูคำราม ทั้งหมดนี้มันเป็นโชคชะตาของเจ้า เจ้าไม่สามารถที่จะฝ่าฝืนได้ กุเยนาพูดอย่างสบาย โชคชะตางั้นเหรอ เสี่ยวจูกล่าวอย่างเฉียบขาด ใช่แล้ว ทั้งหมดนี้คือโชคชะตา จู่ๆเสี่ยวจูก็มองขึ้นไปบนท้องฟ้าและตะโกนว่าเจ้าพวกอาณาจักรเทพเจ้าปล่อยให้ข้าข้ามผ่านมาเพื่อทนชะตากรรมที่ไม่เต็มใจแบบนี้งั้นเหรอ แต่ทว่าเหนือท้องฟ้ากลับไม่มีการตอบสนองใดๆ เสี่ยวจูคุกเข่าลงบนพื้นเขาเข้าใจความจริงของทุกสิ่งแต่เขากลับไม่เต็มใจและเต็มด้วยความขุ่นเคือง ชีวิตของเขามันช่างน่าขันจริงๆ เทพปีศาจคือศัตรูของเขาแต่ตอนนี้เขาต้องพึ่งพลังที่ศัตรูมอบให้เขา สุดท้ายแล้วเขาก็ยังต้องคืนพลังให้กับเทพปีศาจอยู่ดีนี่มันน่าขันจริงๆแม่ของเขาอยู่ฝ่ายคณะกรรมการเทพแต่สุดท้ายเธอก็ถูกคณะกรรมการเทพสังหาร นี่มันก็น่าขันจริงๆเหมือนกัน นี่คืออาณาจักรเทพในตำนานใช่ไหม นี่คืออาณาจักรเทพที่ผู้คนมากมายอยากจะไปอาศัยอยู่งั้นเหรอ อาณาจักรเทพแบบนี้มันหมายถึงอะไร ในเวลานี้กูเย่นาจ้องมองไปที่เสี่ยวโจและพูดว่า ข้าไม่อยากบอกเจ้าเรื่องนี้ข้าเกรงว่าเจ้าจะรับไม่ได้แต่เจ้าจะรู้เองว่าข้าไม่สามารถเก็บมันไว้ได้ แต่ถ้าข้าเป็นเจ้าข้าจะไม่โทษสวรรค์หรือผู้อื่นมากนักข้าจะค่อยๆแข็งแกร่งขึ้นและฆ่าศัตรูทั้งหมดของข้า กูเย่นาพูดอย่างเบาๆ ข้างั้นเหรอศัตรูของข้าก็คือเทพปีศาจเจ้าก็อยากจะให้ข้าฆ่าเขาด้วยงั้นเหรอเสี่ยวจูพูด ถ้าเจ้าฆ่าเขาได้ข้าจะไม่หยุดเจ้าไม่มีเทพเจ้าของเราองค์ใด จะหยุดเขาได้กูเยนาพูดอย่างเบาๆหัวใจของเสี่ยวจูโกรธมากแต่เขารู้ว่าเหมือนที่กูเยนาพูดไม่ว่าจะเศร้าโศกและโกรธเคืองเพียงใดมันก็ไร้ประโยชน์เขาเกิดมาในโลกนี้ไม่ใช่เพื่อเป็นเทพเจ้าให้คนอื่นหรือเพื่อเป็นเมล็ดพันธุ์ปีศาจให้กับคนอื่น เอาละเทพปีศาจหรือคณะกรรมการอาณาจักรเทพและโชคชะตาก็คือโชคชะตาในเมื่อพวกเจ้าทั้งหมดเป็นศัตรูของข้าถ้าอย่างนั้นสักวันหนึ่งข้าจะเหยียบย่ำพวกเจ้าทั้งหมดใต้เท้าของข้าเสี่ยวโจพูดอย่างเฉียบขาด สีหน้าของกูเยนาไร้ความรู้สึกใดๆเธอรู้เหมือนจะรู้มานานแล้วว่าเสี่ยวโจจะมีปฏิกิริยาแบบนี้เธอโบกมือแล้วทันใดนั้นก็ปรากฏช่องว่างขึ้นตรงหน้าดวงตาของเสี่ยวโจ เสี่ยวโจมองมาเขาคุ้นเคยกับสถานที่แห่งนี้เป็นอย่างดี ที่นี่คือโลกเบื้องล่างที่เขาเคยอาศัยอยู่ทันใดนั้นชายชราผอมแห้งก็ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าเสี่ยวโจ เขาคือเจ้าหน้าที่ที่เฝ้าสุสานผู้นี้ผู้ที่เคยชี้นำเสี่ยวโจในตอนนั้น นี่คืออีกเส้นทางหนึ่งสู่อาณาจักรเทพปลายกระดูกสีขาวนั่นคือเส้นทางสู่อาณาจักรเทพ กูเยนากล่าวอย่างเบาๆเจ้าน่าจะรู้จักเขานะเขาเป็นแม่ทัพของเทพปีศาจหลังจากการต่อสู้ในปีนั้นตลอดหลายปีนี้เขาก็เฝ้าอยู่ที่นี่มาโดยตลอดกูเยนาชี้ไปที่เจ้าหน้าที่ที่รักษาสุสานแห่งนี้ ในเวลานี้เสี่ยวจูรู้สึกประหลาดใจอย่างมาก ปรากฏว่าชายชราที่เฝ้าสุสานแห่งนี้ อยู่ภายใต้คำสั่งของเทพปีศาจเช่นกันดังนั้นพูดอย่างหนึ่งก็คือ ชายชราที่เฝ้าสุสานก็เป็นเทพเจ้าเช่นกันงั้นเหรอ เสี่ยวจูสัมผัสได้ถึงความแข็งแกร่งของเจ้าหน้าที่ที่เฝ้าสุสานแห่งนี้ในตอนเริ่มต้น ไม่ว่าเขาจะฝึกฝนอย่างไรก็ตามเขาจะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเจ้าหน้าที่ที่เฝ้าสุสานแห่งนี้ เอาละเจ้าไปฝึกฝนได้ และเมื่อเจ้ากลายเป็นเทพเจ้าแล้ว เราจะไปฆ่าเหล่าเทพด้วยกัน กูเย่นาพูด เสี่ยวจูนั่งลง ไม่ว่าจะเป็นเทพปีศาจหรือกูเย่นาเขาก็ไม่สนใจ แต่ตอนนี้เขาได้รู้ตัวตนของเขาแล้ว เขารู้ศัตรูของเขาที่แน่นอนแล้ว ตอนนี้สิ่งเดียวที่เขาต้องทำคือการแก้แค้น เขาไม่สนใจแผนไหนและไม่ว่าสถานการณ์โดยรวมจะเป็นอย่างไร เนื่องจากเทพปีศาจทำร้ายเขาและคณะกรรมการอาณาจักรเทพก็ทำร้ายเขาถ้าอย่างนั้น พวกเขาทั้งหมดก็คือศัตรูของตัวเขาเอง เขาจะต้องแข็งแกร่งขึ้น แข็งแกร่งให้มากขึ้น สังหารอาณาจักรเทพเพื่อแก้แค้นให้กับตัวเองและแม่ของเขา ชะตากรรมมันทำไมถึงเป็นแบบนี้ เนื่องจากโชคชะตาต้องมาปราบปรามเขาและการเปลี่ยนแปลงชะตากรรมนี้ เอาละช่วยไม่ได้นะ เทพปีศาจคณะกรรมการอาณาจักรเทพ รอข้าก่อนสักวันหนึ่ง ข้าจะไปฆ่าพวกเจ้าด้วยตัวของข้าเอง หน้าที่วิหารสำนักวิญญาณยุทธ แสงสีทองบนวิหารดับลงอย่างกระทันหัน เทวรูปทูตสวรรค์ที่อยู่ตรงกลางก็หายไป เหลือเพียงเฉียนเลินเฉีย ด้านหลังของเธอ ปีกทั้งหกปีก กลายเป็นสีทองอาราม ผมสีทองยาวสยายอยู่ที่ท้ายทอยมือขวาถือดาบยาว ที่เพิ่งชักออกมาเปลวไฟสีทองอันทรงพลังพุ่งพล่านไปทั่วร่าง ลวดลายคล้ายกับขนนก เริ่มแผ่ขยายลงมา จากยอดดาบยาว แผ่ขยายไปทั่วดาบยาว ค่อยๆแผ่ขยายไปยังเฉียนเลินเฉีย แผ่ขยายไปทั่วใบหน้า แผ่ขยายไปทั่วร่างกาย พร้อมกับรอยบุ๋มเล็กๆบนร่างกาย เสื้อผ้าทั้งหมดหายไป เผยเห็นเรือนร่างอันสมบูรณ์แบบลวดลายประหลาดนั้น เช่นเดียวกับเสื้อผ้าบนร่างกายของเฉียนเลินเฉีย ค่อยๆเลื่อนลงมาปกคลุมร่างกายทั้งหมดของเธอ แสงสีทองประหลาดส่องประกายเข้าด้วยกัน พุ่งประกายแวววาวออกมาอย่างต่อเนื่อง จิตสำนึกค่อยๆฟื้นตัวและพลังวิญญาณตื่นขึ้นด้วยความเจ็บปวด เฉียนเลินเฉียรู้สึกเพียงว่าร่างกายของเธอชาไปทั้งตัวราวกับว่ามีมดนับพันตัวกำลังแทะร่างกายของเธอ ความเจ็บปวดมักจะทนได้ไม่ยาก แต่ความรู้สึกเสียวซ่านนั้นน่ากลัวยิ่งกว่าความเจ็บปวดเสียอีก ความรู้สึกเสียวซ่านที่น่าสะพรึงกลัวนี้ทำให้เฉียนเลินเฉียรู้สึกไม่สบายใจ แม้กระทั่งสูญเสียความสามารถในการคิด ความรู้สึกเสียวซ่านนั้นดูเหมือนจะมาจากไขกระดูกของเธอ และเธอก็กำลังทุกข์ทรมานแสนสาหัสในนั้น เธออยากจะตะโกน แต่ก็ร้องไม่ออก อยากจะเกา แต่ร่างกายขยับไม่ได้เลย ความสุขที่เธอไม่เคยสัมผัสมาก่อนทำให้ร่างกายของเธอจมดิ่งลงสู่ความเจ็บปวดไม่รู้จบ จิตวิญญาณอาจจะสลายไปได้ทุกเมื่อ ในเวลานี้ เธอไม่อาจหวนคิดถึงถ้อยคำที่เฉียนเต้าเหลียวเคยกล่าวเอาไว้ แม้แต่ความโศกเศร้าจากการเสียสละของท่านโปก็ไม่อาจที่จะละทิ้งไปได้ แต่เธอเข้าใจสิ่งหนึ่งว่า เมื่อจิตวิญญาณของเธอไม่อาจทนรับความเจ็บปวดนี้ได้ ตัวตนของทูตสวรรค์อาจจะพังทลายลงอย่างสิ้นเชิง ไม่เพียงแต่เธอจะไม่ได้รับมรดกเท่านั้น แต่มันยังทำร้ายให้เธอกลายเป็นผงธุลีในวิหารทูตสวรรค์แห่งนี้อีกด้วย จิตสำนึกของเฉียนเลินเฉียค่อยๆเลือนลางลงทันใดนั้นร่างหนึ่งก็ปรากฏขึ้นในจิตวิญญาณของเธอ มันคือปิปิตงผู้สูงศักดิ์ที่สวมชุดคมปิปิตงจ้องมองเธอด้วยสายตาที่เย็นชาและสง่างาม เสียงของเธอดังออกมาจากส่วนลึกของจิตวิญญาณของเฉียนเลินเฉีย เจ้าไม่อยากที่จะเหนือกว่าข้างั้นเหรอ เจ้าไม่ได้เกลียดข้างั้นเหรอ ข้ารอเจ้าโย หากเจ้าต้องการแก้แค้น เจ้าก็ต้องมาหาข้าให้ได้ จิตวิญญาณของเฉียนเลินเฉียนั้นดุร้าย แม้แต่อาการคันอย่างรุนแรงก็ถูกเธอปั่นออกไปเล็กน้อย เวตง ข้าเกลียดเจ้า ข้าเกลียดเจ้า เจ้าไม่คู่ควรกับการเป็นแม่ของข้า แต่ข้าจะไม่ฆ่าเจ้า ข้าจะพากพลังที่เจ้าต้องการมากที่สุดไป และปล่อยให้เจ้าได้สัมผัสกับความเจ็บปวด ภาพทั้งหมดที่ปรากฏขึ้นในจิตวิญญาณของเฉียนเลินเฉียล้วนเกิดจากความทรงจำที่ลึกที่สุดในหัวใจของเธอ แม้จะเริ่มต้นการทดสอบแต่เธอไม่คาดคิดว่าความหลงใหลครั้งที่สามนี้จะมาจากเซียวโจ เฉียนเลินเฉียไม่เข้าใจจนกระทั่งวินาทีนี้ว่าเซียวโจถูกจดจำโดยตัวเธอเองในตอนนั้น เธอรู้ว่าเธอก็ติดอยู่ในใจเช่นกันในที่สุดก็เข้าใจในวินาทีนี้ว่าเสี่ยวโจเป็นชายคนเดียวที่เดินเข้ามาในใจของเธอ เมื่อได้ยินเสียงเรียกของเฉียนเลินเฉีย ร่างของเสี่ยวโจในส่วนลึกของจิตใจก็ค่อยๆลุกขึ้น มองดูเธอด้วยรอยยิ้ม กางแขนออกรับ แล้วเสียงเพลงก็ดังขึ้นมา ในแววตาของเฉียนเลินเฉียมีเพียงอ้อมกอดอันอบอุ่นของเสี่ยวจูนั้น เธอแทบไม่ลังเลที่จะโผล่เข้ากอด และความสดชื่นที่ทำให้อบอุ่นจิตใจ ก็แพร่กระจายไปทั่วร่างกายของเธอทันที ความเจ็บปวดทั้งหมดดูเหมือนจะหายไปในขณะนี้ เธอกอดความสง่างามที่อยู่ตรงหน้าเธอไว้แน่น ชายผู้สูงศักดิ์ราวกับว่าเขาต้องการประสานร่างกายของเขาเข้ากับร่างกายของเธอเอง
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ